สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาถ่ายวิดีโอให้ดูเนาะว่าที่พักติ๊กเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ได้ก็คือรอเวลาที่จะกลับไทยก็ไม่มีอะไรทำเลยก็แบบ ก็เลยอยากจะมาถ่ายที่พักให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ทางไทยได้เห็นเนาะว่าสถานที่ติ๊กอยู่มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันที่พักมันน่าอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยไปกัน อันนี้ก็คือเป็นบริเวณหน้าบ้านเนาะถ่ายตรงนี้ให้ดูก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ นี่คือภายในบ้านภายในบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเอากระจกจริงๆกระจกมันแขวนอยู่ก็ติ๊กก็เอามา ขัดขอบเพราะขอบมันดำเนาะพอขัดแล้วมันก็สวยดีเห็นไหม อันนี้ก็ นี่คือห้องรับแขกเนาะห้องรับแขก ก็สามารถเปิดผ้าม่านได้แล้วก็เปิดที่กั้นอะไรได้อีกอันหนึ่งก็มองเห็นทิวข้างนอก วิวข้างนอก ทีวี แล้วก็ห้องนี้ก็ทะลุมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเลยห้องน้ำห้องอาบน้ำมันก็สามารถทะลุออกมา ที่ทะลุออกมาภายในบ้านได้มันคือห้องน้ำมันมีสองทางสองประตู แล้วก็จะมองเห็นห้องครัวเห็นห้องครัวไหมเพื่อนๆ อันนี้ถ่ายให้ดูนี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนี่ก็จะเป็นห้องส้วมเพราะว่าเขาจะแยกกันนะคะที่นี่เขาก็จะแยกกันแล้วก็ให้ดูเนี่ยนี่ก็คือห้องนอนอีกห้องหนึ่ง มองไปก็จะเห็นนี่บริเวณภายในบ้าน นี่ก็จะเป็นโต๊ะอาหารโต๊ะอาหารตอนนี้ก็วางอะไรนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นกระเป๋าไหมเตรียมแพ็คแล้วเตรียมแพ็คแล้วอันนี้ก็คือตู้โชว์ของเจ้าของบ้านนี่เห็นไหมเห็นพระพุทธรูปไหมเห็นไหมมีพระพุทธรูปไทยด้วยมีพระพุทธรูปศาสนาพุทธของเราด้วยเพื่อนๆ ห้องครัวก็จะมีเห็นหม้อหุงข้าวติ๊กไหมมีหม้อหุงข้าวด้วย มีหม้อหุงข้าวอันนี้ก็คือเครื่องล้างจานเครื่องล้างจานนี่เพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีล้างจานของที่นี่ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานอันนี้ก็จะเป็นตู้อบสามารถอบอะไรได้แล้วก็นี่ข้างบนนี่ก็จะเป็นเครื่องดูดควันดูดควันอาหารเวลาที่เราทำอาหารอะไรที่มันมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย ที่เห็นนั่นก็จะเป็น เครื่องปั่นผลไม้กับกระทะไฟฟ้านี่ที่เห็นวางอยู่นี่ก็จะเป็นพวกอาหารพวกกาแฟพวกชาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะให้ดู อันนี้คือตู้เย็นตู้เย็นที่นี่ตู้เย็น อันนี้จะได้ให้ดูตู้เก็บอุปกรณ์สิ่งของอาหารที่เราซื้อมา เห็นไหม เห็นหม้อหุงข้าว เห็นกระติบข้าวไหม เห็นไหม เห็นเครื่องปรุงซอสเซิร์ชพวกข้าวพวกอะไรหนมจีน เส้นก๋วยเตี๋ยว ส่วนประกอบของอาหารนะคะ และก็จะให้ดูไฮไลท์นี่ครกไทยเราเนี่ย อันเป็นตู้เก็บอุปกรณ์สิ่งของอะไรนะคะ ก็จะมีครก <laughs> มีครกหิน มีครกไม้ด้วย และนี่ก็จะเป็นที่ล้างจาน ที่ล้างจานสำหรับล้างมือก๊อกน้ำนี่จะบอกว่าน้ำประเทศออสเตรเลียสามารถดื่มน้ำก๊อกได้นะคะ ก๊อกก็จะมีเป็นน้ำเย็น เป็นตัวก๊อกตัวเดียว แต่มันจะมีสองระดับก็คือน้ำอุ่นกับน้ำเย็น ไม่ใช่อุ่นนะน้ำร้อนเลย สามารถชงกาแฟกินได้เลยน้ำก๊อกนี่นะคะ ก็จะเป็นนี่ อันนี้คือเป็นเครื่องทำกาแฟ เครื่องทำกาแฟ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหม้อต้มน้ำร้อนไวมากสำหรับเวลาที่แบบเราอยากดื่มชาอย่างเงี้ย ชงชากินก็สามารถใช้หม้อเนี้ยต้ม ก็มีตู้อบไมโครเวฟนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ จะให้ดู นี่ก็จะเป็นประมาณเนี้ย นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณเนี้ยที่เก็บแก้ว เก็บอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้เพื่อนๆ นั่นก็จะเป็นห้องเครื่องซักผ้า ห้องนอน ให้ดูห้องนอน <laughs> นี่ห้องนอนที่ติ๊กนอน ถ้านอนคนเดียว เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอจะหมดแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะ